สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PalmBR สำหรับคลิป อี พี ที่ เจ็ดสิบเก้า นี้นะครับ ผมก็จะมานำเสนอข้อมูล แปด หุ้นกลุ่มธุรกิจยานยนต์ ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจที่มีความน่าสนใจ โดยผมจะคัดหุ้นที่มีความโดดเด่นมานำเสนอข้อมูลครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มดูกันเลยครับ สำหรับหุ้นตัวแรกนะครับก็คือ เอส ที เอ เอ็น แอล วาย บริษัทไทยสแตนเลย์การไฟฟ้า จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ส่องสว่างยานยนต์ ได้แก่หลอดไฟ ชุดโคมไฟ และแม่พิมพ์ โดยเริ่มตั้งแต่การออกแบบพัฒนา และการผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยและประสิทธิภาพสูง ซึ่งส่งออกไปยังผู้ผลิตรถยนต์และรถจักรยานยนต์ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทห้าสิบสตางค์ต่อหุ้นครับ สรุปงบการเงินไตรมาส สาม ปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวม สองหมื่นสามพันสามร้อยสิบเก้า ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ แปดร้อยสี่ ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดสอง เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน สี่จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า พบว่ามีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด แปดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น โดยจะเป็นการจ่ายเงินปันผลครั้งเดียว ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนกรกฎาคมครับ สำหรับข้อมูลการจ่ายปันผลย้อนหลัง สอง ปี พบว่าในปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล ห้าบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น และในปี หกสาม จ่ายเงินปันผล แปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่สองนะครับก็คือ เอ เอช บริษัท อาปิโก ไฮเทค จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ ธุรกิจตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ และศูนย์บริการหลังการขาย และธุรกิจให้บริการด้านเทคโนโลยีการเชื่อมต่อ และ ไอ โอ ที ครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สามสิบสี่ บาทต่อหุ้นครับ สรุปงบการเงินไตรมาส สาม ปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวม สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ สองหมื่นเจ็ดร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ เจ็ดจุดแปดสาม เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดสองเจ็ด เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า พบว่ามีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด หนึ่งบาทห้า สตางค์ต่อหุ้น โดยเป็นการจ่ายเงินปันผล สอง ครั้ง ครั้งที่ หนึ่ง ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนมีนาคม เงินปันผล สี่สิบเจ็ด สตางค์ต่อหุ้น และครั้งที่ สอง ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนสิงหาคม เงินปันผล ห้าสิบแปด สตางค์ต่อหุ้นครับ สำหรับข้อมูลการจ่ายปันผลย้อนหลัง สอง ปี พบว่าในปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล หกสิบสอง สตางค์ต่อหุ้น และจ่ายหุ้นปันผล สิบ หุ้นต่อ หนึ่ง หุ้น และในปี หกสาม นะครับ พบว่าไม่มีการจ่ายเงินปันผลครับ หุ้นตัวที่สามนะครับก็คือ SET บริษัทสมบูรณ์ แอดวานซ์ เทคโนโลยี จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจผลิตชิ้นส่วนยานยนต์สำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ เช่น รถยนต์นั่ง รถยนต์กระบะ รถบรรทุก และเครื่องจักรกลการเกษตร โดยกลุ่มลูกค้าหลักได้แก่กลุ่มผู้ประกอบยานยนต์ หรือ โอ อี เอ็ม ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ สรุปงบการเงินไตรมาส สาม ปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวม หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ หกพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ สิบจุดสองหก เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน หกจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า พบว่ามีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด หนึ่งบาทสี่สิบแปด สตางค์ต่อหุ้น โดยจะเป็นการจ่ายเงินปันผล สอง ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนมีนาคม เงินปันผล หนึ่งบาทสิบ สตางค์ต่อหุ้น และครั้งที่สอง ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนสิงหาคม เงินปันผล สามสิบแปด สตางค์ต่อหุ้น สำหรับข้อมูลการจ่ายเงินปันผลย้อนหลัง สอง ปี พบว่าในปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล แปดสิบแปด สตางค์ต่อหุ้น และในปี หกสาม จ่ายเงินปันผล หนึ่งบาทสิบสอง สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่สี่นะครับก็คือ พี ซี เอส จี เอช บริษัท พี ซี เอส Machine Group Holding จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ที่ใช้ความแม่นยำสูงประเภทเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ และระบบบังคับรถ รวมทั้งจำหน่ายชิ้นส่วนยานยนต์ มีบริษัทย่อยที่บริษัทถือหุ้นในประเทศเยอรมนีและประเทศฮังการีครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สี่บาทเก้าสิบหก สตางค์ต่อหุ้นครับ สรุปงบการเงินไตรมาส สาม ปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวม ห้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ สามพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ ห้าร้อยสิบหก ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ สิบสี่จุดหกเก้า เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่ง เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน หกจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า พบว่ามีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด สามสิบ สตางค์ต่อหุ้น โดยเป็นการจ่ายเงินปันผล สอง ครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนเมษายน เงินปันผล สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น และครั้งที่สอง ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนสิงหาคม เงินปันผล สิบห้า สตางค์ต่อหุ้นครับสำหรับข้อมูลการจ่ายปันผลย้อนหลัง สอง ปี พบว่าในปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล สี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น และในปี หกสาม จ่ายเงินปันผล ยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่ห้านะครับก็คือ เอส พี จี บริษัทสยามภัณฑ์กรุ๊ป จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าประเภทน้ำมันหล่อลื่น จาระบี และแบตเตอรี่ สำหรับเครื่องยนต์และเครื่องจักรอุตสาหกรรมครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สิบหกบาทหกสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ สรุปงบการเงินไตรมาส สาม ปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวม หกพันเก้าสิบแปด ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ สองพันสองร้อยแปดสิบหก ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ สามร้อยสอง ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ สิบห้าจุดศูนย์ห้า เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน สองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า พบว่ามีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด สี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น โดยเป็นการจ่ายเงินปันผลครั้งเดียว ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนมีนาคม เงินปันผล สี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น สำหรับข้อมูลการจ่ายปันผลย้อนหลัง สอง ปี พบว่าในปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล เก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น และในปี หกสาม จ่ายเงินปันผล เจ็ดสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่หกนะครับก็คือ ที อาร์ ยู บริษัทไทยรุ่งยูเนียนคาร์ จำกัด มหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจออกแบบวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ สร้างแม่พิมพ์และอุปกรณ์จับยึดสำหรับการผลิต ผลิตชิ้นส่วนโลหะและพลาสติก และผลิตเบาะรถยนต์ รับจ้างพ่นสี รับจ้างประกอบและดัดแปลงรถยนต์ครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ หกบาทสิบห้า สตางค์ต่อหุ้นครับ สรุปงบการเงินไตรมาส สาม ปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวม สี่พันสองร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ สองพันสองร้อยสามสิบห้า ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ สามร้อยห้า ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองสี่ เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน หนึ่งจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า พบว่ามีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด สิบ สตางค์ต่อหุ้น โดยเป็นการจ่ายเงินปันผลครั้งเดียว ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนพฤษภาคมครับ สำหรับข้อมูลการจ่ายปันผลย้อนหลัง สอง ปี พบว่าในปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล หก สตางค์ต่อหุ้น และในปี หกสาม จ่ายเงินปันผล สิบสอง สตางค์ต่อหุ้นครับ หุ้นตัวที่เจ็ดนะครับก็คือ ที เอส ซี บริษัทไทยสตีลเคเบิล จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจเป็นผู้ผลิตสายควบคุมหรือ Control Cable สำหรับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ และชุดควบคุมรางกระจกหน้าต่างรถยนต์หรือ Window Regulator เพื่อจำหน่ายให้แก่ผู้ผลิตรถยนต์และรถจักรยานยนต์ชั้นนำ ตลอดจนศูนย์อะไหล่และผู้ค้ารายย่อยต่างๆทั้งภายในและต่างประเทศครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สิบสามบาทเก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ สรุปงบการเงินไตรมาส สาม ปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวม สองพันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ สองร้อยแปด ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสามหนึ่ง เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ สองจุดสามสี่ เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน เจ็ดจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า พบว่ามีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด หนึ่ง บาทต่อหุ้น โดยเป็นการจ่ายเงินปันผล สอง ครั้ง ครั้งที่ หนึ่ง ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เงินปันผล หกสิบ สตางค์ต่อหุ้น และครั้งที่ สอง ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนพฤษภาคม เงินปันผล สี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น และในปี หกหก นะครับ หุ้น ที เอส ซี นั้นก็จะมีการจ่ายเงินปันผลครั้งแรก โดยจะขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี หกหก เงินปันผลอยู่ที่ หกสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับสำหรับข้อมูลการจ่ายปันผลย้อนหลัง สอง ปี พบว่าในปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล เก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น และในปี หกสาม จ่ายเงินปันผล หกสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ และหุ้นตัวสุดท้ายนะครับก็คือ เอช เอฟ ที บริษัทฮั่วฟงรับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายยางนอกและยางในสำหรับรถจักรยาน รถจักรยานยนต์ และรถขนส่งขนาดเล็กครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ หกบาทห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นครับ สรุปงบการเงินไตรมาส สาม ปี หกห้า พบว่ามีสินทรัพย์รวม สี่พันสองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท มีรายได้รวมประมาณ สองพันหกร้อยสี่สิบหก ล้านบาท และมีกำไรสุทธิประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาทครับ มีค่า พี อี อยู่ที่ แปดจุดเจ็ดหก เท่า ค่า พี บี วี อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เท่า และอัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน หกจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี หกห้า พบว่ามีการจ่ายเงินปันผลทั้งหมด ศูนย์จุดสี่สองห้า บาทต่อหุ้น โดยเป็นการจ่ายเงินปันผลครั้งเดียว ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ในช่วงเดือนพฤษภาคมครับ สำหรับข้อมูลการจ่ายปันผลย้อนหลัง สอง ปี พบว่าในปี หกสี่ จ่ายเงินปันผล ศูนย์จุดสามหนึ่งห้า บาทต่อหุ้น และในปี หกสาม จ่ายเงินปันผล ศูนย์จุดหนึ่งสี่ห้า บาทต่อหุ้นครับ สรุปข้อมูล แปด หุ้นในกลุ่มธุรกิจยานยนต์ ซึ่งก็จะเป็นหุ้นของบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ ทั้งรถยนต์ รถจักรยานยนต์ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนซัพพลายเออร์ให้แก่ผู้ประกอบรถยนต์ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นหุ้นกลุ่มธุรกิจพื้นฐานดีที่น่าสนใจครับผมก็ได้สรุปข้อมูลไว้ดังตารางที่แสดงในหน้าจอนี้เลยนะครับ ซึ่งก็ขอฝากข้อมูลไว้เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนให้กับนักลงทุนทั้งมือเก่าและมือใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ แต่การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปแนะนำหุ้นแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PalmBR ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ